สีฟ้าราชินีนะคะ ลายดอกพิกุลสวยๆผืนนี้ค่ะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชอบเนื้อผ้านุ่มๆนะ คุณลูกค้าขาสัมผัสนุ่มนะคะพรีเมียมเป็นอะไรที่ละมุนมากๆคุณลูกค้าคะกับสีฟ้าราชินีนะคะ มัดหมี่ลายดอกพิกุลผืนนี้ค่ะหกร้อยเก้าสิบบาทหกร้อยเก้าสิบบาทค่ะ คุณลูกค้าขามีบริการเย็บตรงให้ฟรีด้วยนะจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ ให้สิทธิพิเศษนี้เฉพาะคุณลูกค้าที่กดติดตามกด subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราเท่านั้น รวมไปถึงคุณลูกค้าขาวันนี้ค่ะ โปรโมชั่นนะคะต้อนรับเทศกาลสงกรานต์คุณลูกค้าจะได้รับนะคะ นี่เลยผ้าถุงสวยๆผ้าถุงผ้าคัตตอนนะคะ เป็นคัตตอนนะ คุณลูกค้าขาพิมพ์ลายดอกไม้สวยงาม แล้วก็พรีเมียมเย็บถุงเรียบร้อยพร้อมใส่ค่ะ คุณลูกค้าขายินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย งานผ้าไทยผ้าทอรุ่นนี้สีฟ้าราชินีคุณลูกค้าขาผ้าไทยผ้าทอมัดหมี่ลายดอกพิกุลสวยงามมากๆคุณลูกค้าขาสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ ก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยจะสั่งซื้อผ้าไปตัดเอง หรือว่าจะให้ทางร้านตัดให้แจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าคะศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด กับงานผ้าไทยผ้าทอรุ่นนี้เลยคุณลูกค้าคะกับงานผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายหมักโคนทอเครื่องสองตะกอมัดหมี่ลายดอกพิกุลผืนนี้สวยไหมคะ ถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยงานผ้าไทยสวยๆแบบนี้ค่ะ ใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายค่ะ ถ้านะคะคุณลูกค้าบอกว่าสั่งซื้อผ้าไปก็ไม่มีที่ตัดใช่ไหมคุณลูกค้านะคะ ให้ทางร้านของเราตัดให้ได้นะคะ คุณลูกค้าคะตัดเป็นผ้าถุงค่ะ ตัดเป็นกระโปรงค่ะ แจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยเดี๋ยวทางร้านตัดให้นะคะ ค่าผ้าพร้อมค่าตัดอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ จัดโปรสุดพิเศษให้เลยคุณลูกค้าขาจากปกติ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะ วันนี้ลดพิเศษสุดๆนะคะ อยากให้คุณลูกค้านะคะ ลองตัดผ้าถุง ลองตัดกระโปรงกับร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราดูค่ะ คุณลูกค้าขาหรือว่าคุณลูกค้านะคะ เคยใส่นะคะ แต่ผ้าถุงที่เป็นรูปแบบเหมือนอ่าผ้าถุงธรรมกายแบบนี้คุณลูกค้าก็สามารถแจ้งได้นะ เดี๋ยวทางร้านตัดให้ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท ค่าผ้าพร้อมค่าตัดนะ คุณลูกค้าคะยินดีและก็ขอบพระคุณมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจรูปแบบไหนนะคะ คุณลูกค้าก็สามารถเข้าดูเข้าชมได้เลยนะนุ่มมีรีวิวผ้าถุงเยอะมากนะคะทั้งรูปแบบนะคะผ้าถุงสำเร็จที่เป็นผ้าถุงป้ายปิดติดซิปข้างป้ายเปิดติดซิปข้าง หรือว่ารุ่นที่เป็นผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอ free size หรือว่าจะเป็นผ้าถุงธรรมกาย คุณลูกค้าก็สามารถเข้าดูเข้าชมรีวิวได้เลยคุณลูกค้าคะกดติดตามกด subscribe เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะคุณลูกค้าคะคุณลูกค้านะคะก็สามารถเข้าดูนะคะรีวิวสินค้าที่มีมากกว่า หนึ่งหมื่น รีวิวทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเรานี่แหละค่ะคุณลูกค้าคะวันนี้คุณลูกค้าสั่งตัดผ้าถุงสั่งตัดกระโปรงที่ราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทขึ้นไป คุณลูกค้านะคะจะได้รับนะคะกระเป๋าสวยๆกระเป๋าหนัง พี ยู ใบนี้แถมไปให้ใช้ฟรีอีกหนึ่งใบด้วยยินดีและก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยผืนนี้สีฟ้าราชินีค่ะผืนนี้สีฟ้าราชินีสวยแล้วก็คลาสสิกมากๆคุณลูกค้าคะเดี๋ยวมาต่อกันที่สีเหลืองนะคะ มาต่อกันที่สีเหลืองเลยค่ะ คุณลูกค้าขาสีเหลืองผืนนี้จะเป็นแบบว่านะคะ จะเป็นสีเหลือง สีเหลืองอ่อนๆ แล้วก็จะเป็นสีเหลืองเข้มตรงนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีเหลืองนะคะ ออกโทนแบบสีเหลืองรวงผึ้งนะคะ คุณลูกค้านะ แล้วก็สีเหลืองเข้มๆตรงนี้นะคะ ก็เหมือนสีเหลืองมัสตาร์ดประมาณนี้เลย คุณลูกค้าขาแบบนี้เลยทั้งสองมันมีสองเฉดเนาะมีสองเฉดแบบนี้คุณลูกค้าขาก็จะประมาณแบบว่าสีเหลืองรวงผึ้งนะคะ matte นะคะ รวมกับนะคะ สีเหลืองมัสตาร์ดออกมาได้สวย แล้วก็แบบว่าดูมีมิติขึ้นนะคะ ดูมีมิติมากยิ่งขึ้นแล้วกันเนาะคุณลูกค้าคะสวยแล้วก็คลาสสิกมากๆนะคะ ไม่ได้แบบว่าเป็นพาสเทลหรือว่าเข้มจนเกินไป มีความแบบว่าผสมกลมกลืน <laughs> ผสมกลมกลืนนะคะ คุณลูกค้าคะระหว่างเฉดสีเหลืองทั้งสองเฉดสีนี้ค่ะ คุณลูกค้าคะขออนุญาตเปิดให้ดูให้ชมแบบนี้เลย เปิดให้ดูให้ชมแบบนี้ได้ค่ะ ยินดีค่ะ คุณลูกค้าคะงานผ้าไทยผ้าทอนะคะ ผ้าฝ้ายหมักโคลนนะคะผ้าฝ้ายหมักโคลนทอเครื่องสองตะกอเป็นอะไรที่สวยแล้วก็คลาสสิกมากๆ ถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจนะคะ คุณลูกค้าก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย คุณลูกค้าจะให้ทางร้านนะคะ จะให้ทางร้านของเราเย็บตรงให้ยินดีค่ะ คุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าแจ้งแอดมินได้เลย เราจะเย็บตรงให้เฉพาะคุณลูกค้าที่สั่งเท่านั้นนะ คุณลูกค้าคะถ้าคุณลูกค้าไม่ได้สั่งนะคะ ทางร้านนะคะ ก็จะไม่ได้เย็บไปให้นะจ๊ะขอบพระคุณมากๆเลยเพราะว่าคุณลูกค้าบางท่านบอกว่าสั่งซื้อไปจะนำไปตัดนะ ไม่ว่าจะเป็นผ้าถุงตัดกระโปรงตัดได้เลยเลือกตัดได้ตามใจชอบคุณลูกค้าคะแต่ถ้าคุณลูกค้าสั่งซื้อผ้าไปตัดเอง นุ่มขอแนะนำให้อัดผ้ากาวเต็มผืนนะถ้าอัดผ้ากาวเต็มผืนแล้วคุณลูกค้าจ๋าเวลาคุณลูกค้าตัดนะคะออกเอา pattern วางแล้วตัดออกอย่างเงี้ย คือมันจะเป็นอะไรที่สบายแล้วก็ไม่ลุ่ยเพราะว่ามันเป็นงานผ้าทอ เป็นงานผ้าไทยผ้าทอคุณลูกค้าขาแล้วที่สำคัญเวลาไปเย็บอะไรเงี้ยมันจะได้เย็บง่ายนะคะ ขอบพระคุณมากๆ ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกๆท่านมากๆเลยนะคะ รวมไปถึงคุณลูกค้าจ๋าเวลาเราใส่ออกงาน ผ้าจะไม่ยับไวค่ะ รีดง่ายใส่สบายไม่ร้อนแล้วก็ไม่ยับไวด้วยนะคะ คุณลูกค้านะผืนนี้สีเหลืองค่ะ คุณลูกค้าค่ะถ้าคุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อสั่งซื้อได้เลย จะสั่งซื้อผ้าไปตัดเอง ราคาผืนละหกร้อยเก้าสิบบาทจ้ะพี่ขอบพระคุณนะ หรือว่าคุณลูกค้าจะให้นุ่มตัดให้ ให้นุ่มตัดเป็นผ้าถุงกระโปรงวันนี้ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ให้นุ่มตัดเป็นผ้าถุง ให้นุ่มตัดเป็นกระโปรงวันนี้ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ยินดีค่ะ ขอบพระคุณมากๆนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชื่นชอบสนใจก็ติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย สั่งซื้อวันนี้หนึ่งผืนคุณลูกค้านะคะ ก็จะได้รับนะคะผ้าถุงสวยๆแบบนี้แถมไปให้ใช้ฟรีอีกหนึ่งชิ้นด้วยนะคะ โปรโมชั่นนี้จัดถึงแค่วันที่ สิบห้า เมษายนนี้เท่านั้นนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจโทรเข้ามาสั่งซื้อตอนนี้ได้เลย ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ หรือว่านำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน ไลน์ สแกนที่ คิว อาร์ Code นะคะ ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลย แต่ถ้าคุณลูกค้าบอกว่าสั่งซื้อผ้าไปก็ไม่มีที่ตัดไม่ใช่ปัญหาค่ะ คุณลูกค้าค่ะ เพราะว่าที่ร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรายินดีให้บริการค่ะ คุณลูกค้าค่ะมีบริการรับตัดผ้าถุง รับตัดกระโปรงหลากหลายรูปแบบมากๆ คุณลูกค้าสามารถเข้าไปดูเข้าไปชมรีวิวได้เลย หรือว่าคุณลูกค้านะคะ โทรศัพท์คุณลูกค้าอีกเครื่องหนึ่งเนาะตอนนี้ถือโทรศัพท์สองเครื่องใช่ไหมเครื่องหนึ่งกำลังดูนุ่มอยู่ตอนนี้ใช่ไหมคะและอีกเครื่องหนึ่งมีแอปพลิเคชัน ไลน์ ค่ะ คุณลูกค้าก็สามารถนะคะนำโทรศัพท์นะคะมาเพิ่มเพื่อนนะกดเพิ่มเพื่อนใช่ไหมกดหน้าหลักก่อนใช่ไหมแล้วก็กดเพิ่มเพื่อนค่ะ เพิ่มเพื่อนด้วย คิว อาร์ Code ค่ะ สแกนเข้ามาได้เลยนะสแกนเข้ามาได้เลยเห็น คิว อาร์ Code นะคะ ที่แปะอยู่ที่นะคะ ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยสามารถสแกนเข้ามาได้เลยนะคะ แล้วทักแชทมาด้วย ทักแชทใช่ไหมอ่ะกดแชทปุ๊บ แล้วก็ส่งสติกเกอร์มาให้นุ่มด้วยนะคะ สนใจสินค้ารุ่นไหนแบบไหน capture หน้าจอไว้หรือว่าจดไว้ส่งมาเลย เดี๋ยวแอดมินดูให้นะคะ เดี๋ยวแอดมินดูให้นะคะ แอดมินสุดหล่อดูให้นะคะ ขอบพระคุณมากๆเลย ยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆนะคะ เบอร์โทรใช้แค่เบอร์โทรนี้เบอร์โทรเดียวเท่านั้น ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ร้านแม่มะลิผ้าไทยนะคะ คุณลูกค้าขาผลิตภัณฑ์สินค้าของร้านแม่มะลิผ้าไทย มีมากมายหลากหลายรายการมากๆยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ถ้าตัดเป็นผ้าถุงตัดเป็นกระโปรงนะคะ คุณลูกค้าขานี่เลย ราคาเริ่มต้น หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท รับกระเป๋าใบนี้ไปเลย รับกระเป๋าใบนี้สวยๆไปเลยหนึ่งใบค่ะ ยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆนะคะ ก็ยังไงก็ฝากดูอัปเดตแล้วกัน เพราะว่านุ่มไม่เคยลบคลิปเลยนะ นุ่มไม่ได้ลบคลิปเลยนะคะ นุ่มทำช่อง YouTube นะคะ นุ่มทำช่อง YouTube ตอนนี้ปี ปีนี้น่าจะเป็นปีที่สาม ปีนี้น่าจะเป็นปีที่สาม นุ่มไม่เคยลบคลิปเลยนะคะ คุณลูกค้านะ ยังไงก็ฝากดูฝากชมนะคะ คลิปนะคะ ปัจจุบันแล้วกันเนาะ คลิปปัจจุบันนะคะ ย้อนหลังไม่เกินหนึ่งปีนะ คุณลูกค้าคะอ่า เพราะว่านะคะ สองปี สามปีที่แล้วนะคะ ผ้าที่นำมารีวิวอะไรเงี้ยมันหมดไปแล้วนะ คุณลูกค้าขาก็ต้องขอแบบนี้แต่บอกแต่อย่าอย่าเหมือนแบบว่าอยากบอกว่านะคะ ร้านเรานะคะ มีหน้าร้านจริงๆ จัดส่งสินค้าจริง คุณลูกค้าขาก็คือเราก็มีทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ที่เรา present เรานำเสนอออกไป คุณลูกค้าขาเป็นความจริงนะ คุณลูกค้าขาคุณลูกค้าสั่งซื้อสินค้านะคะ นู่นนี่นั่นสั่งตัดกันอะไรเงี้ยค่ะ คุณลูกค้าขาเรามีหน้าร้านจริงๆ หน้าร้านเราอยู่ในเมืองค่ะ หน้าร้านอยู่ในอำเภอเมืองนะคะ จังหวัดร้อยเอ็ด แวะมาดูแวะมาชมนะคะ ผลิตภัณฑ์สินค้าที่ร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราก่อนได้นะคะ ร้านแม่มะลิผ้าไทยยินดีค่ะ คุณลูกค้าขาหน้าร้านเปิดทุกวันนะ สิบโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นค่ะ